สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทริปอยุธยาของเรา ตอนนี้ก็มาถึงที่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา แล้วก็ ที่แรกเลยนะ เราไม่ได้ไปวัดนะคะ เรามากินก๋วยเตี๋ยวก่อน <laughs> ทริปไหว้พระ9วัด
สวัสดีค่ะ งามแบบไทยค่ะวันนี้
วันนี้เรามาในธีม
สวยแบบไทย
สวยแบบไทยนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นแบบ
อยุธยา งามแบบไทยค่ะ
ใส่ผ้าถุงเสื้อขาว อันนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเรา มีหลายแบบ
เปลี่ยนละกา แต่ต้มเดือดแก้ว อยู่ร้านข้างร้านไม่มีข้าวกินที่ทำ50 บาทใหญ่มากอร่อยมาก
รถซ้ายนะรถซ้าย
ถึงแล้วนะคะ วัดแรกของเราวัดธรรมารามค่ะ วัดนี้นะคะสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีค่ะ ซึ่งเรามีโอกาสถวายสังฆทานกับหลวงพ่อที่จำพรรษาอยู่ที่นี่ เป็นการเปิดทริปแรกของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ
วัดที่สองนะคะ อันนี้ก็คือวัดถ้ำการร้อง
ซึ่งตอนนี้อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะประดับด้วยน้ำตก อาจจะมีเสียงน้ำนิดนึงนะ วัดท่าการร้องนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะคะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตกค่ะ ตรงนี้
ต้องวัดไข้นะเดี๋ยวไปวัดไข้กัน อยากเที่ยวยุคโควิดเราต้อง safety ตัวเองด้วยนะคะ วัดนี้สวยมากแต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระก่อน
ด้านในนะคะก็จะประดับด้วยสิ่งของสวยงามต่างๆมากมาย แล้วก็จะมีจุดให้เราได้ทำบุญเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ถ้าเป็นวันปกติธรรมดาแล้วนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมมาแวะสักการะบูชาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งนามว่าพระพุทธรัตนมงคลเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แต่เรามาในช่วง ยุคโควิดนะคะ ตรงนี้ก็คือจะมีแค่เราจริงๆ ซึ่ง ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ตั้งแต่ตรงจุดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในกันนะคะ ซึ่งจะไปไหว้หลวงพ่อยิ้มกันค่ะ ทางเดินที่นี่นะคะ ปูพรมทุกจุดนะคะร่มรื่นแล้วก็สวยงามมากจริงๆ พอเดินมาถึงด้านในนะคะ ก็จะมีจุดให้เราจุดธูปแล้วก็จุดเทียนตรงบริเวณนี้นะคะ แต่ว่าหลวงพ่อยิ้มนะคะจะอยู่ในโบสถ์ซึ่งเดี๋ยวเราต้องไหว้ จุดเทียนตรงนี้ แล้วก็จุดธูปตรงนี้นะคะ แล้วก็วางดอกไม้ข้างนอก เราค่อยเข้าไปในโบสถ์กันอีกทีหนึ่งนะคะ มีพญานาคคดน้ำนะคะ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆมากมายอยู่ล้อมรอบเราเลยตรงนี้เรารู้สึกดีมาก รู้สึกดีมากจริงๆค่ะ จุดธูปจุดเทียนขอพรนะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยปกป้องคุ้มครองเราให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อทองสุขนะคะ จะอยู่ด้านหน้า ก่อนที่เราจะเข้าโบสถ์ก็สามารถปิดทองตรงนี้ได้เลยค่ะ และนี่คือหลวงพ่อยิ้มนะคะ หรือพระพุทธรัตนมงคลนะคะ ซึ่งมีความสวยงามมากรวมทั้งโบสถ์ให้ความรู้สึกร่มเย็นแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นวัดที่3นะคะ ก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ
ด้านหน้านะคะจะเป็นลานจอดรถนะคะ และเราต้องเดินข้ามสะพานตรงจุดนี้นะคะ เพื่อข้ามไปยังวัดค่ะ เราสามารถแวะซื้อดอกไม้ธูปเทียนตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปไหว้พระด้านบนนะคะ จุดเด่นของที่นี่นะคะ ก็คือจะมีเจดีย์ชัยมงคล อนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ซึ่งจะอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราจะไปกันค่ะ วัดใหญ่ชัยมงคลเดิมชื่อวัดป่าแก้วหรือว่าวัดเจ้าไทยค่ะ สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ เป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็มีความสำคัญมากค่ะ วัดป่าแก้วหรือวัดเจ้าไทยต้องร้างลงเมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2และกลายมาเป็นฐานทัพของพม่าเมื่อเสียกรุงศรีอยุธยาค่ะ ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชัยมงคล พระประธานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัด และตอนนี้นะคะเราจะเดินไปด้านหลัง ซึ่งจะมีเจดีย์องค์ใหญ่ที่เชื่อกันว่าได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ภายในได้มีการค้นพบชัยมงคลคาถาบรรจุอยู่ ซึ่งเราต้องเดินขึ้นบันไดไปนะคะ ประมาณ 70 ขั้นค่ะ ด้านบนเจดีย์ก็จะมีห้องอยู่ด้านในค่ะ ซึ่งตรงกลางเนี่ยเสมือนเป็นบ่อลึกลงไปด้านล่างของใจกลางเจดีย์ค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะตั้งจิตอธิษฐานค่ะ และโยนเหรียญลงไปหากเหรียญตกตรงกลางพอดี คำขอก็จะสมปรารถนาค่ะ แต่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่มีถูกผิดนะคะ เราไปวัดที่ 4 กันต่อเลยค่ะ
อันนี้นะคะเป็นวัดที่ 4 นะคะ เป็นวัดพนัญเชิงวรวิหารค่ะ
เมื่อจอดรถด้านหน้าเสร็จนะคะ ตรงบริเวณข้างหน้าก็จะมีจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนเราสามารถซื้อตรงจุดนี้ได้เลยค่ะ วัดพนัญเชิงเป็นวัดที่มีประวัติอันยาวนาน ก่อสร้างก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา และไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง ตามหนังสือพงศาวดารเหนือกล่าวว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้าง และพระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระนางเชิง ตรงนี้นะคะคือจุดที่เราจะจุดธูปเทียนบูชานะคะ เพราะเราไม่สามารถถือเข้าไปด้านในได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเดินเข้าไปด้านในค่ะ ซึ่งด้านในนะคะจะมี พระพุทธไตรรัตนายกหรือหลวงพ่อซัมปอกง เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่และใหญ่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยา หน้าตักกว้าง 20 เมตรเศษ สูง 19 เมตร เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปางมารวิชัย เคยได้รับความเสียหายในสมัยกรุงศรี แต่ก็ได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาโดยตลอดค่ะ ในพระอุโบสถในวัดพนัญเชิง มีพระพุทธรูปสำคัญ 3 องค์ คือพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปปูน และพระพุทธรูปนาค เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย และสมัยอยุธยา สวยงามมากๆค่ะ ด้านหน้านะคะจะมีจุดที่ให้เราสามารถถวายสังฆทานได้ ตรงนี้เราได้มีโอกาสถวายสังฆทานกับเพื่อนๆค่ะ
ลำดับต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลั
สำหรับใครที่มาอยุธยานะคะ
ง
วัดพนัญเชิงเป็นวัดแรกๆที่เราควรค่าแก่การมามากๆค่ะ
วัดที่5นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นวัดเกาะแก้วนะคะ ซึ่งจะมีตำนานเล่าขานมาว่าจะเป็นวัดของพระเจ้าตาก เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะคะ
วัดเกาะแก้วนะคะ เป็นวัดที่ตั้งค่าย1ใน9ค่ายของสมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ ปัจจุบันหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ยังพอมีให้ชมเพียงพระเจดีย์กับพระพุทธรูปเนื้อสำริดอายุกว่า 300 ปีค่ะ ส่วนพระอุโบสถหลังเก่าจมน้ำหายไปแล้วค่ะ เครื่องสักการะนะคะ จะเป็นดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็พานพุ่มค่ะ ซึ่งทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่สักการะพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วนะคะ ด้านนอกจะมีจุดให้เราตีระฆังแนะนำให้ทุกคนมาตีตรงนี้ด้วยนะคะ ด้านนี้นะคะก็คือหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่สีขาวค่ะ
ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือวัดที่ 5 นะคะ คือวัดกล้วย
ที่หก
อ๋อขอโทษค่ะ วัดที่ 6 นะคะ ก็คือวัดกล้วย ซึ่งอยู่ติดกับวัดเกาะแก้วนะคะ
วัดกล้วยนะคะเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ประมาณพศ 2200 ค่ะ เคยเป็นสนามรบและที่ตั้งกองทหารของพระเจ้าตากสินมหาราชเหมือนกับวัดเกาะแก้วนะคะ ซึ่งวัดกล้วยกับวัดเกาะแก้วเนี่ยจะอยู่ติดกันค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีพระธาตุของพระครูอินทวุฒิกรหรือหลวงปู่ด้วนค่ะ ซึ่งเราจะกราบสักการะรูปหล่อหลวงปู่ต่วนและหลวงปู่เทพโลกอุดรที่ประดิษฐานณที่แห่งนี้นะคะ เครื่องสักการะของที่นี่นะคะก็จะขาดกล้วยไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่หรือว่าใครที่มาสักการะที่นี่นะคะ ก็จะบนบานศาลกล่าวโดยการขอให้การทำงานหรือว่าอะไรนะคะ ผ่านไปได้แบบกล้วยๆค่ะ วัดกล้วยนะคะอาจจะเป็นวัดที่ไม่ใหญ่มากนะคะอุโบสถก็ติดอยู่กับถนนเลยค่ะ ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาได้ง่ายๆเลย ในอุโบสถนี้นะคะจะมีหลวงพ่อนั่งประจำอยู่เราสามารถขอพรท่านได้ค่ะ
เทวตาสัพพสังฆา ภาเวนัสทธาโสที ภวันตุเต
วัดที่ 7 นะคะจะชื่อว่าวัดธรรมนิยมค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดยมไทยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญของที่นี่เลยนะคะ ก็คือหลวงพ่อดำค่ะ หลวงพ่อดำนะคะเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ แต่เนื่องจากเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาถูกข้าศึกทำลายเสียหาย ครั้นสมัยบูรณะวัดธรรมนิยมนะคะ จึงได้บูรณะองค์หลวงพ่อดำและนำมาประดิษฐานณอุโบสถหลังใหม่ค่ะ และที่สำคัญของวัดธรรมนิยมอีกเรื่องหนึ่งคือ ภาพวาดภายในพระอุโบสถค่ะ ซึ่งจะเล่าขานตำนานในสมัยกรุงศรีอยุธยาได้สวยงามมากๆเลยค่ะ มาถึงวัดที่ 8 แล้วนะคะ ก็คือวัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะ เป็นพระอารามหลวงนะคะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกค่ะ ในตำบลสำเภาร่ม อำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ วัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ เป็นพระอารามหลวงที่ใหญ่โตและมีชื่อเสียงวัดหนึ่งเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ณตรงจุดนี้ เราสามารถสักการะบูชาตรงนี้ได้เลยค่ะ จุดเด่นอีกที่หนึ่งนะคะสำหรับตรงนี้ก็คือบางคนเนี่ยค่ะที่มาแล้วได้ไปขอพรกับองค์พระนเรศวรมหาราชนะคะแล้วได้ตามขอที่ขอไว้เนี่ยค่ะก็จะต้องมาแก้บนโดยการนำรูปปั้นไก่ไปถวายค่ะถ้าเกิดใครนะคะอยากจะบนหรือว่าต้องการอะไรก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ ภายในวัดนะคะจะมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือปรางประธานองค์ใหญ่ค่ะซึ่งจะเป็นศิลปะแบบขอมค่ะ ตรงนี้นะคะจะตั้งอยู่กึ่งกลางอาณาเขตของพุทธวาสบนฐานไพทีค่ะ
แปดปลอม รู้เลยว่าปลอม หัวเราะได้ไม่ได้ปากแตก
อันนี้คือฮามากเลยนะคลิปเนี้ย
เดินทางมาถึงวัดที่ 9 กันแล้วนะคะนั่นก็คือวัดสนามชัยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะหลายองค์เลยค่ะคือเราก็มา สักการะบูชาตรงจุดนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ค่อนข้างเย็นแล้วด้วยวัดหลายๆวัดก็ปิดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะไหว้พระ9วัดนะคะให้ครบเราไม่ต้องเลือกวัดค่ะสะดวกวัดไหนนะคะเราเข้าวัดนั้นได้เลยค่ะ เก็บตกวัดที่ 9 นะคะ ตอนนี้เรากำลังมโนกันค่ะว่าเรากำลังประกวดนางสาวไทยกันอยู่ค่ะ
ไป
ไป
โอเค ครบ9วัดแล้วนะคะ วันนี้ปิดทริปที่ วัดชัย อะไร วัดชัยวัฒนาราม นะคะ เราไปถ่ายรูปกัน ตอนนี้พระอาทิตย์แบบ กลมโตสวยงามมาก ดึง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  เห็นไหมอ่ะ ตอนนี้นะคะ มาถึงวัดชัยนะคะ ตรงนี้ ก็คือจะเป็นสถานที่ปิดทริปของเรา ในวันนี้นะคะ ก็คือทุกคนวิ่งให้ทันพระอาทิตย์ซึ่ง ตกไปแล้ว <laughs> ก็คือไม่ทัน หมดแล้วแสงหมดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะเปิดไฟให้ แสงรำไรอยู่ตรงนู้น ตรงนี้นะคะสวยมากๆเลย เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่มากของอยุธยานะคะ
ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะ ทุกคนที่มาเที่ยวจังหวัดอยุธยาก็ต้องมาที่นี่ค่ะ
ลงไป ไม่ขึ้นไป ฝั่ง ก็ได้
ขอปิดทริปไหว้พระเก้าวัดอยุธยาแค่นี้นะคะ
ค่ะทริปต่อไปไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย